สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Security The Horrible Night นะครับ เกมนี้จะให้เรารับบทเป็นรปภกะดึกในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ ที่ทุกครั้งเมื่อเราตายจะมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ถ้าเราอยู่รอดได้หลายๆคืน จะพบกับความจริงที่น่าสยดสยอง คือ หมายความว่ายังไงวะ ถ้าเราตายเกิดเรื่องราวใหม่ๆปรากฏขึ้น แต่ถ้าเราอยู่รอดได้ เราก็จะรู้จักความจริงที่สยดสยองคืออะไรไม่เข้าใจ งั้นเราลองเล่นกันดูเลยดีกว่า เฮ้ย มาแล้ว เราเป็น อืม ตาลุง รปภ เฮ้ย มี มีเสียงอยู่ทางขวา นี่อะไรอ่ะ เดินได้ไหม ไม่ได้ ดีครับ ร้องทำไม เอ้ย อ้าว อ้าว กด E A เอากด E ผมกด E ใส่แล้วมันลงไปนอนแล้วคืออะไรวะ อืม เหยียบ เหยียบ นี่คือ ไอ้นี่อีกแล้ว เฮ้ย โอ้ ตกใจหมด อ้าว กด E แล้วมันลงไปนอนคืออะไรวะ เดี๋ยวห้องนี้มีอะไรอะ เตียงทำอะไรได้ A อย่างเดียว เฮ้ย มีเสียงมาจากทางซ้าย ถ้าผมดู กดอะไรไม่ได้เลย นี่เสียงอะไรอะ ไอ้ลูกกระต่ายอะ เฮ้ย กดอะไรได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ไปไม่ได้แล้ว ควรจะทำไงดี แต่เมื่อกี้มีเสียงมาจากทางซ้ายนะครับ ผมจะลอง เดินไปตรงเสียงดู เอ้า ห้องพวกนี้เข้าได้นี่หว่า ดูดูสิ ไม่มีอะไรเลย ห้องเนี้ย คือเข้าไปเพื่อ นี่ เอ้ย มีลูกตายอะ คืออะไรวะ ไม่เข้าใจ โซ่ ห้องเนี้ย ไม่มี มีประตูนี้ด้วย เฮ้ย มีคนโดนแขวนไว้อีกแล้ว เฮ้ย นี่คืออะไรอะ ประตูที่เรามา โถส้วมไม่มีอะไร คนโดนแขวน ก็ไม่มี เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดินกลับไปได้ไหม ไม่ได้ ลองเดินไปทางซ้ายดูนะครับ เข้าได้ไหม เฮ้ย สำรวจดู ส่องไฟ ไม่มีอะไร กล่อง เปิดไปได้ เฮ้ย เหี้ย ตกใจหมด <chuckles> ยิงอะไรเนี่ย ยิงแล้วก็ตาย ไม่มีอะไร เดินไปดูดิ ไม่มีไอ้หนอนชาเขียวเยอะ ลุงถือปืนแล้วก็ตายคืออะไรเนี่ย ห้องนี้ไม่มี เฮ้ย ลูกตาสองอัน มีอะไรวะ นี่มันโรงพยาบาลหรือโรงแรมเนี่ยฮะ ทำไมโรง โรงพยาบาลอะไรวะ มันมีห้องหลายห้องเหมือนโรงแรมเลยวะ เฮ้ย ถุงใส่ศพเหรอ คืออะไร มีอะไรอยู่ในเนี้ย กดอะไรไม่ได้ ไอ้หนอนนี่อ่ะ ยังไม่มีอะไร โอ้ย ไปเดินไปตรงไหนมีแต่ศพ คนตายเต็มไปหมดเลย เหมือนมันจะให้เราเดินไปทางนี้ ส่องดูก่อน โอ้โห ศพคนเต็มไปหมด ไม่มีอะไร เฮ้ย วิ่งได้ เอาชิปวิ่ง เฮ้ย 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 เอ้า เอ้า โดนัท คือ เอ้า จบแล้วเหรอ
คนเขาเล่าลือว่าโรงพยาบาลนี้มีผีสิง เพียงเพราะว่าตรงนี้เคยมีโรงแรมที่อยู่ๆก็หายไปเฉยๆ
อ๋อ เมื่อกี้น่าจะเป็น intro นะครับ
ส่วนตัวฉันว่าเป็นเรื่องไร้สาระทั้งเพ คนพวกนี้มีความจำสั้นเหมือนปลาทอง ฉันอ่านจากหนังสือพิมพ์ว่าโรงแรมนั้นโดนทุบทิ้งไปต่างหากที่นี่เป็นโรงพยาบาลเก่าที่เกิดปัญหาขึ้นเยอะ พวกขี้กลัวทั้งหลายก็เลยแต่งเรื่องสยองขวัญโง่ๆขึ้นมา
เหมือนตาลุงอ้วนรปภนี่จะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเชื่อเรื่องงมงายนะครับ
พอมีเรื่องเคลื่อนไหวหรือไม่ทำงานตามที่ควรเป็นก็เหมาเอาว่ามีผีหรืออะไรเทือกนั้น
ใช้คำว่าเทือกเลยเหรอวะ ถ้าคุมสติว่าอ้าวผมกด E ไม่ทัน ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วช่างมัน นั่งที่คอมพิวเตอร์กด E A ไม่ได้ละ ให้เราทำอะไรได้บ้างนะ Shift กับ Space วิ่งเหมือนกัน ไอ้ประตูนี่เหมือนตอนที่เราเห็นตอน intro เลยนะ โอเค ไปนั่งตามที่มันบอก กดสลับกล้องไปมา แล้วพยายามหาสิ่งที่เป็นปัญหา เออ แล้วก็สลับกล้องยังไงอ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อืม นี่ด่านฟ้า ห้องตัวที่สาม เห็นแสงไฟกระพริบตรงกล่องไฟบนหลังคาหรือเปล่า ไหนวะ นี่เหรอ เฮ้ย เอ้า เฮ้อ ผีหลอก กดปุ่มแดง แล้วตามฉันไปที่ด่านฟ้า เราจะไปแก้ไขปัญหาที่ว่ากัน อ๋อ คือเสียงไอ้ลุงเนี่ย โอ้ ตามสคริปต์มาเลย ทีนี้เราจะขึ้นไปบนด่านฟ้าเร็วๆได้ยังไง ในเมื่อลิฟต์ไฟดับอยู่ใช่ไหม ก็วิ่งเอาสิ สเปซ เออ รู้แล้ว อีกหลายปีที่ทำงานเป็นยามกะดึก ฉันก็ได้รู้มาว่าปัญหาเกือบทุกอย่างสามารถแก้ไขได้
Mm. Mm.
โดยการส่องไฟฉายแล้วตะโกนดังๆ เฮ้ย เฮ้ย อย่างเงี้ย
Hey.
อ๋อ ส่องไฟฉายไปแล้วตะโกน อืม วาจาศักดิ์สิทธิ์ คาถามังกร ภาษามังกร นี่นี่นี่ เป็นการ์ตูนแก๊กขึ้นมาครับ
Mm.
เป็นดูกล้อง หาสิ่งผิดปกติ ส่องไฟ ตะโกน แล้วก็จบ เดี๋ยว จบอะไรวะ มัน มันมีลูกตา เท่านี้นายก็เป็นยามที่ผ่านการฝึกอบรมแล้ว ง่ายดี กะกลางคืนน่ะ ง่าย เหมือนปอกกล้วย อย่าพอให้หลับไปก็พอ อ้าว หลับจนได้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แม่งหลับไปแล้ว โอเค ที่ไฟไม่มีแล้ว มีคนเดิน งั้น กล้องสามไม่มีอะไร กล้องสองล่ะ ห้องผ่าตัด ชั้นผ่าตัด ก็ไม่มี กล้องหนึ่ง อันนี้มันเรียงตามชั้นปะเนี่ย กล้องแต่ละเบอร์ กล้องแต่ละตัวเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ ชั้นศูนย์นี่คืออะไร ล็อบบี้เหรอ อืม เดี๋ยวมันมีอะไรอะ โรงเชือด ห้องห้องครัว ห้องลบหนึ่ง ชั้นใต้ดินแน่เลย ที่เราทำงานอยู่ ลบสองคือห้องอะไรวะ ทำไมมันมีห้องผ่าตัด มีเก็บของอะไรไม่รู้ด้วย มันคือชั้นอะไรอะ เหมือนจะมีอะไรไม่รู้นอนอยู่อะ แล้วสิ่งผิดปกติจะมาเป็นยังไงอะ Anomaly เฮ้ย ชั้นหนึ่ง กล้องหนึ่งเหมือนมีปัญหาอะไรกัน ผมดูกล้องอื่นรอบๆก่อนนะ เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร มีแค่ชั้นหนึ่งเหมือนจะทะเลาะกัน โอเคไป เอา ไอ้เหี้ยเดินแล้วตัวแม่งดูดเข้าไปเลยอะ
Hey.
แล้วมันทางขึ้นอยู่ไหนวะ โอเค เราไปดูสถานการณ์ก่อน มีคน ทะเลาะกัน อันนี้ลง อ่า นี่ขึ้น ขึ้นไป ผมก็ไม่ดูในกล้องด้วยสิว่าประตูขึ้นมันอยู่ตรงไหนอีก ขอวิ่งหาก่อนนะ อ๋อ ประตูขึ้นอยู่ทางขวา ไอ้เหี้ย ต้อง ต้องหันหน้า เราต้องหัน หัน cursor เมาส์ไปทางที่มันวิ่งด้วยอะ เพราะไม่งั้นมันจะวิ่งถอยหลังแล้วมันจะช้า โอเค ขึ้นไปชั้นหนึ่ง ห้องซ้ายล่าง เหมือนจะมีปัญหาอะไรกัน นี่ปะ เป็นอะไรกัน เออหยุด คนอื่นเขาจะหลับจะนอนไอ้พวกเหี้ย เออนอนนะนอนนอนนอนดีๆเออนอนไม่มามาช่วยแล้ว โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว กลับ แล้วตรงเนี้ย อ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับมาดูความเรียบร้อยครับออกไปแล้วครับ โอเค กลับไปประจำที่เรา ห้องนี้ ตรวจฟันเหรอ ผมจะเช็คอาการคนไข้ ไม่มีอะไร เอ โอเคเรากลับห้องเราดีกว่า ไปดูกล้อง วิ่งไปทะลุได้ไหมได้โอเค ห้องเราอยู่ตรงนี้ หัวกะโหลกรูปศูนย์นี่คืออะไรการตายแล้วเหรอ กินได้ไหมอุ้ยกินได้ด้วยอืมเติมพลัง โอเคห้องเมื่อกี้ จบปัญหาแล้ว อืม ห้องนี้ ห้องศูนย์ที่เราวิ่งผ่าน ไม่มีอะไร อันนี้ห้องที่เราอยู่ ชั้นที่เราอยู่ต่างหาก นี้ก็ยังไม่มี ชั้นสอง เฮ้ยชั้นสองมีอะไรอ่ะเห็นไหมทุกคนจุดดำๆเดี๋ยวผมดูชั้นอื่นด้วย อันนี้เงาต้นไม้ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ห่อเฮ้ย ห่อมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันแต่ขอไปดูจุดดำๆนี่ก่อน ชั้นสอง เฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้น จะกรีดทำไม เออกรีดกันหมดเลย เดี๋ยวแล้วไอ้นี่คืออะไร คืออะไรอ่ะไอ้คนเข็นรถเข็นนี่คืออะไรวะ ไปไหนแล้ว เอ้า ไอ้คนเข็นรถเข็นไปไหนแล้ววะ มันอยู่ในแถวนี้นี่นี่ไง คืออะไร อะ โปรเจคเตอร์เหรอ อ๋อเดินผ่านแล้วเป็นไฟโหกูนึกว่ามีเหี้ยอะไร ลิฟต์นี่คือ อ๋อลิฟต์นี่คือไปได้เลยโอ้กูก็วิ่งโง่ตั้งนาน คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์ คุย นี่มันชั้นสองนี่ห้องน้ำหญิงมันชั้นหนึ่งเออ แล้วเด็กร้อง เกิดอะไรขึ้นวะ น่ะยังกรี๊ดกันอยู่อีก ผมว่าเราไปดูกล้องดีกว่าครับเผื่อ มีอะไรที่เรามองไม่เห็นเพราะถ้าให้เราวิ่งสำรวจนี่น่าจะนานไปดูซิ เกิดอะไรขึ้น กรี๊ดกันทำไม เอ้าในกล้องเด็กมันก็ไม่ร้องนี่ เอ้า อ๋อมันกรี๊ด ผู้หญิงมันกรี๊ดเพราะเราเข้าไปเปล่าวะเออน่าจะใช่เพราะเราเป็นตะลุงโรคจิตเดินเข้าไปตะลุง เอ็น ที อาร์ รถเฮ้ย มาแล้วมันมาแล้ว ผีเผลออะไรไม่มีจริงหรอกเราไม่เชื่อ เราเป็นตะลุงอ้วนที่ไม่เชื่ออะไร เอ้ย ตอนแรกนึกว่าเป็นเสียงวิทยุอะไรซะอีกอ่าเหี้ยเสียงรถ มันยังไม่ตายเลย กินโดนัทก่อน อืมไปดูใหม่ อ่าไร้สาระอะไรเรื่องผีเผลอไม่เชื่อหรอก ไอ้ข้างล่างนี่แม่งเหมือนห้องเก็บศพเฮ้ย เอาทีงี้แม่งร้องกันหมดเลยเหี้ยแล้ววะ คือมันจะให้เราออกไปใช่ไหม ใช่กูเติมพลังก่อน อืม งับงับงับ เอ้ากดแล้วไม่ดับ ดับดิ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยดับ ไอ้เหี้ยลิฟต์ตกใจ อ้าวดับแล้ว เออเจอพลังเสียงเอ้ยกูเข้าไป ยังไงล่ะ ผียังไม่กลัวไอ้น้อง กระจอก พี่ผ่านโลกมาเยอะงั้นจะเป็นลุงอ้วน เอ็น ที อาร์ ได้เหรอ โอเคไม่มีอะไรแล้ว ห้องนี้แม่งไม่น่าไม่อยากลงไปเลยมันเป็นห้องเก็บศพ เฮ้ย อะไรอะไร ใครเขาเหี้ยอะไร ไม่มีนี่ ไหนห้องไหนอะชั้นชั้นศูนย์ล็อบบี้อะ ไม่มีนี่ หรือว่ามันเคาะประตูเราวะ เออปกติ อันนี้เหมือนโรงแรมเลย ใครเคาะเหี้ยอะไรวะ นี่เหรอ ประตูเราเหรอ สิ่งที่อะไร ผีเผยที่อะไรไม่มี อาจจะเป็นรปภเออรปภก็กูนี่หว่าอาจจะเป็นคนไข้เดินลงมาแล้วมาทำเสียงเดินมาหารถลืมของเอาไว้ในรถหรือเปล่า เดินดูเอ้ยเฮียลิฟต์ไอ้สัตว์ ไม่มี หาคนไข้ก่อน ใครเดินลงมาทำเสียงอะไรอู้ไม่มี ไร้สาระ พวกนี้ อืมแม่งกินโดนัทหน่อยดิเล่นกูเหงื่อตกเลย ไม่มีอะไรหรอก ผีเผยเฮียอะไรไม่มี ไร้สาระ เหมือนจะไม่ได้มีเรื่องชั้นอื่นนะครับ น่าจะมีเรื่องชั้นเราแน่เลยเฮ้ย เอ้า เอ้า มันทำไมเป็นภาพเหมือนเครื่องเล่นเทป เอ้า คืออะไรอ่ะ เครื่องเล่นเทปย้อนยุค อะไรอ่ะเอ้าเมาเมาเมาขยับไม่ได้เอ้ยรถรถรถ รถไปอยู่ในชั้นสองเฮ้ย อะไร อะไรอะไรมันเดินไปแล้วน่ะเอ้ยอ้าว หายไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น อ๋อเมื่อกี้น่าจะเป็นเอ่อฟังก์ชันใหม่ของกล้องนะครับเล่นหนังให้เราดูเอ้ยไม่มีอะไรหรอกผีเผลอเหี้ยอะไรไม่มี เสียงเหมือนไฟไหม้ เฮ้ยรถไฟไหม้เฉย เกิดอะไรขึ้น ไปดูดิใครมาเผาเนี่ยไอสัตว์ เฮ้ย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  มาทำไมมาไหม เฮ้ยไอ้นี่เหรออ้าว กินโดนัท อ้าวเมื่อกี้กูกินโดนัทได้เลย อ้าวเอาเกมแครชทุกคน ดูเฮลิคอปเตอร์สิมาทำไมตามเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรหรือว่ามันลงไปแล้ว ระหว่างรอดูชั้นอื่นไปก่อน ไม่มีอะไรนะเฮ้ยเสียงเงียบแล้ว อ๋อคนผู้ป่วยมาเอ้ยมีศพด้วย อันนี้ผู้ป่วยมาชั้นหนึ่ง ส่วนศพลงไปชั้นใต้ดิน ห้องเก็บศพ ชั้นเราไม่มีอะไรไหนลองดูไอ้นี่สิ มีชั้นหนึ่งกับชั้นสองอ้าวเข้าไปแล้วหายอ๋ออยู่นี่ พาไปนอนเตียงเปล่าอ๋อ ศพล่ะ เออแม่ง ไอ้นี่ใช้ได้เว้ยแม่งเดินเข็น คนเดียวเลยเฮ้ย เสียงรถมา โอ้น่าจะเหตุการณ์เดิมนะครับนี่ รันตามสคริปต์แน่เลยเหตุการณ์รถไฟไหม้ รอดูเลย ไม่แดกพี่หรอกไอ้น้อง ไม่ละ ไม่ต่อหน้าต่อตาไม่มีเหตุผลเลย แล้วคืออะไรเราต้องยืนโดนเหรอ เฮ้ย อยาอยาอยา ล้มตรงนี้ แล้วไงต่อ ไปดูที่รถ เอ้ารถเปลี่ยนคัน เอ้าหาย เอ้า ไม่นะไม่นะ ไม่น่าใช่เรื่องผีหรอกแค่คิดไปเอง อย่าเพิ่งไปกินโดนัทแล้วกันเดี๋ยวเกมมันแครช <laughs> เอ้ารถเปลี่ยนคันไปเลย อ่า อ่าหลังจากนี้ผมไม่รู้แล้วนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น อืม มาเก็บศพเหมือนเดิม ชั้นอื่นล่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ คือ คืออะไรอ่ะอ้าวหายไปแล้ว น่าจะมีซัมติงที่ชั้นหนึ่งนะครับ มีบางอย่าง เฮ้ยศพไหม้ ทุกคน ไป เฮ้ยเฮ้ยเอ้า อะไรอ่ะเมื่อกี้อยู่ๆไอ้นี่เดินเดินขึ้นไปเอง เกิดอะไรขึ้นวะ ศพไหม้ ว่าแต่ลมพัดได้ไงก่อนเสียงลมมาจากไหนนี่อยู่ชั้นใต้ดินเลยนะ ไม่มีอะไร ผมว่ามันไม่น่ามีอะไรหรอก น่าจะเกิด trigger event อะไรสักอย่างไปแล้ว ตรงนี้มีอยู่แล้ว อันลบหนึ่ง แล้วเราต้องทำไงอ่ะศพมันไหม้ไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเอา โดนพลังงานบางอย่างผลัก กินอาหารเลย โดนัทแม่ง น่าจะเหนื่อยไปเหนื่อยไปลุงลุง เอ็น ที อาร์ ไม่มีอะไรหรอก มันแค่ เรื่องมันเอิญลมมันแรง มันเลยดันเราออก นี่นอนอยู่เหมือนเดิมไอ้หนวด ชั้นอื่นไม่มีอะไรเลยเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่มี ชั้นเรา เอ้าศพหาย ทุกคน ชั้นเราก็ไม่มี เฮ้ยศพเดิน ไอ้เหี้ยมันเดินไปไหนอะ มันเดินได้มันเดินได้ไงมันจะไปแกล้งผู้ป่วยกูเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินไปหาไอ้นั่น เอาแดกซะแล้ว ไอ้เหี้ยเกิดเหตุ รีบไปเร็วลง เอาเอาเอา โอ้แม่งกำลังแดกเลย เฮ้ยกลายเป็นกูแดกเองเหรอ อะไรเนี่ยเอ้า อะไรวะเกิดอะไรขึ้น คืออะไรอ่ะกลายเป็นเราแดกเอง แล้วคือแดกไปแล้ว อ๋อเดินไม่ได้ เอ้า New of Denmark ยามทุบผู้ป่วยดับคาที่ โอเคจะเรื่องราวที่ดำเนินมานะครับเหมือนจะเป็นผีของคนที่ไอ้คนไข้คนเนี้ย ไปชนไอ้หนวดคนเนี้ย ไปชนแล้วตายคาที่ไฟคอกตายแล้วมาสิงรปภซึ่งก็คือเราเองนะครับไปล้างแค้นให้ไอ้ผีตัวนั้นแล้วเราก็โดนจับแทนจบไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย